เราไปนั่งชิวกันปะ คิดซะว่า ไปเป็นเพื่อนน้องแล้วกัน ถ้าจะไม่พูดอะไรแบบเนี้ย พี่แยกโต๊ะไปเลยไหม ฮะ
ก็เธอชวนฉันมาดื่มไม่ได้ชวนฉันมาเมานี่
มีอะไรก็เมาเมามาเหอะ เก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองแบบเนี้ย ระวังจะเป็นบ้านะ ถึงฉันจะ ช่วยอะไรพี่มากไม่ได้อะ แต่ ฉันก็รับฟังพี่นะ
เนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องฉันหรอกห่วงเรื่องตัวเองก่อนเถอะ
ก็จริง ตัวฉันเองยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
วันนี้เราพักรบกันวันหนึ่งก็ได้ ฉันจะทำหน้าที่พี่สาวให้อยากปรึกษาอะไรไหม
ขอบคุณนะ แต่ ยังเริ่มไม่ค่อยถูกอ่ะ ขอเมาก่อนละกัน นี่ ขออีก2 เป๊ก
เอาเพิ่มด้วยค่ะ
เอามา4เลยค่ะพี่
เอามา6เลยค่ะ
ฉันรู้สึกดีกับกรไหนกันแน่ กรเมื่อ15 ปีก่อน หรือว่ากรตอนนี้ ทำไมทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ
ก็ตอนนั้นฉันบอกแล้วว่าให้เธอไปเจอ
ตอนนี้ฉันสับสนไปหมดเลยอ่ะ ทั้งเรื่องกร แล้วก็ทั้งเรื่องงานอ่ะ
ไม่ต้องแปลกใจหรอกใครเจอแบบนี้ก็สับสนทั้งนั้นแหละ
ใช่ เพราะทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ ทุกอย่างมันก็เลยดูปลอมไปหมดเลยอะ แล้วพี่รู้ป่ะ สิ่งที่แย่ที่สุดเลยนะ ก็คือ ฉันสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง ทั้งที่ฉันอะเป็น CEO ฉันควรจะต้องโน้มน้าวคน ควรจะต้องมีความมั่นใจและเชื่อใจตัวเอง แต่กลับกลายเป็นว่า ฉันไม่มีความมั่นใจเลยอะ
แล้วจะเอาไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ดรีม ได้ยินสิ่งที่น้องฉันคิดหมดแล้วใช่ไหม จัดการเคลียร์ให้มันเรียบร้อยด้วย ฉันไม่อยากเห็นน้องฉันเศร้าแบบนี้ ฉันอยากแข่งกับดรีมแบบเต็มร้อย น้องคะ
ขอบคุณนะครับ ที่โทรตามผมมา
ฝากดูแลน้องฉันด้วย